อาจารย์เป็นผู้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ยแบบปัญจธาตุ
ครับ
มันคืออะไรยังไงคะ
ฮวงจุ้ยปัญจธาตุก็คือการใช้พลังงานของธาตุทั้งห้าปัญจคือห้า ซึ่งมีธาตุน้ำธาตุไม้ธาตุไฟธาตุดินและธาตุทองทั้งหมดมีห้าธาตุ
อ่า ค่ะ
ที่เอามาใช้ในการปรับสมดุล พลังงานภายในตัวอาคารหรือในกล่องประจุพลังงานของเรานี่แหละ
อืม
นะครับพลังงานมันมียุคของมันสำหรับฮวงจุ้ยระบบปิดถ้าเราสังเกตตั้งแต่ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา
ค่ะ
เราจะเห็น คนที่คิดว่าร่ำรวยอยู่ๆก็ประสบปัญหาการเงินปัญหาทางธุรกิจ
อืม ค่ะ
ถ้าอ่านข่าวบ่อยๆก็จะเห็นดาราหรือเน็ตไอดอลที่อยู่ๆก็เลิกลากันไปเพราะว่าพลังงานเปลี่ยนยุคตั้งแต่กลางปีที่แล้วเริ่มส่งผลมา
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์อยากให้ผู้ชมทางบ้านกลับไปสังเกตตัวเราเองว่าเอ๊ะตั้งแต่กลางปีที่แล้วเป็นต้นมาเราได้รับผลกระทบหรือเปล่า หรือว่าอยู่ๆตั้งแต่กลางปีที่แล้วเราโชคดีขึ้นเราได้งานได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นอันนี้คือพลังงาน เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี
ค่ะพูดถึงเรื่องของฮวงจุ้ยเรามีรายละเอียดเยอะมากนะคะเราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ว่ารายละเอียดเล็กๆเกี่ยวกับลมหรือเกี่ยวกับสิ่งของที่นำมาประดับบ้านก็มีผลกันด้วยแต่ถ้าใครสนใจอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อติดตามคู่กัดสะบัดข่าวให้ดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจและขอข้อมูลเพิ่มเติมจากสินแสศาสตราในครั้งต่อๆไปค่ะ